เปิดประวัติตำนานวงดนตรี Red Hot Chili Peppers
ถ้าพูดถึงวงดนตรีร็อกในยุค แปดสิบ เก้าสิบ อีกหนึ่งวงที่น่าสนใจและน่าจดจำ ก็คือวงดนตรี Red Hot ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ดังมากๆอีกหนึ่งวงในยุคนั้น และก็ยังคงดังมาถึงถึงยุคนี้ ประวัติและความเป็นมาของวงดนตรี Red Hot เป็นดังนี้ครับ วงดนตรี Red Hot เป็นวงดนตรีร็อกจากประเทศอเมริกาก่อตั้งวงในลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และวงดนตรี Red Hot มีรูปแบบการเล่นดนตรีที่หลากหลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะผสมผสานระหว่างแนวฮิปฮอปและร็อกแอนด์โรล โดยมีสมาชิกของวงในช่วงเริ่มต้นดังนี้ นักร้อง แอน โทนี คีดิส มือเบส ไมเคิล ฟรี บัสซารี มือกีตาร์ ฮิเลก สโลวัก และมือกลอง แจ็ค ไอออน และสมาชิกในช่วงหลังประกอบด้วย นักร้องก็ยังคงเป็น แอน โทนี คีดิส มือเบสก็ยังคงเป็นคนเดิมเช่นกัน ไมเคิล ฟรี มือกีตาร์ได้เปลี่ยนมาเป็น จอห์น ฟรูเชนเต้ และมือกลองได้เปลี่ยนมาเป็น แชด สมิธ ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนมือกีตาร์ก็เพราะฮิเลก สโลวัก เขาติดยาเสพติด โดยเขาเสพเฮโรอีนเกินขนาดจนทำให้เขาเสียชีวิตเมื่อเดือนมิถุนาปีที่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ทางวงจึงได้ไปชักชวนจอห์น ฟรูเชนเต้ให้เขามาเล่นกีตาร์แทนฮิเลสโลวัก ส่วนอดีตมือกลองแจ็คไอออนก็ได้ลาออกจากวงไปเช่นกัน ทางวง Red Hot จึงได้ติดต่อ ดี เอส พีโลโก ให้เขาเข้ามาร่วมวงแทน แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน เมื่อ ดี เอส พีโลโก ออกจากวงไป วง Red Hot ก็ได้ชักชวนแชดสมิธให้เข้าเป็นมือกลองแทน เมื่อมรสุมผ่านพ้นไปทุกอย่างเริ่มลงตัวทางวง Red Hot ก็ได้สร้างผลงานและออกอัลบั้มพร้อมทัวร์คอนเสิร์ต จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทางวง Red Hot ก็ได้ประสบปัญหาอีกครั้ง เนื่องจาก จอห์น ฟรูชันเต้ มือกีตาร์เขาได้ลาออกจากวงด้วยเหตุผลส่วนตัว ว่ากันว่า จอห์น ฟรูชันเต้ ในช่วงนั้นเขาติดยา ต่อมาทางวง Red Hot จึงได้ติดต่อเดฟ นาวาโรให้มาทำงานร่วมกัน และแล้วเมื่อมีสูงก็ต้องมีต่ำ กระแสนิยมทางวง Red Hot ได้ลดน้อยถอยลงยอดขายอัลบั้มขายได้น้อยลงอย่างมากในช่วงนั้น แล้วต่อมาเดฟ นาวาโรเขาก็ได้ลาออกจากวง Red Hot เนื่องจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีทางวง Red Hot ได้มือกีตาร์อย่างจอห์น ฟูชันเต้กลับเข้ามาร่วมวงด้วยกันอีกครั้ง หลังจากที่เขาได้ไปบำบัดยา จอห์น ฟูชันเต้ได้ร่วมวงกับ Red Hot อีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยการชักชวนของฟลี เมื่อทุกอย่างลงตัวพวกเขา Red Hot ทั้งสี่คนก็ไม่รอช้าเร่งทำอัลบั้มต่อ และออกอัลบั้มมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และก็ประสบความสำเร็จไม่น้อยโดยมียอดขายมากถึง สิบห้า ล้านชุดทั่วโลก พวกเขากลับมาแล้ว Red Hot Chili Peppers ในปีคริสตศักราช สองพันสอง Red Hot Chili Peppers ก็ได้ออกอัลบั้มต่อและก็ประสบความสำเร็จเช่นเคย จากนั้นในปี สองพันหก พวกเขา Red Hot ได้ออกอัลบั้มคู่ ก็ยังคงประสบความสำเร็จเช่นเคย และยังทำให้พวกเขา Red Hot ได้รับรางวัลแกรมมี่ถึง เจ็ด รางวัลด้วยกัน รวมถึงมียอดขาย ห้าสิบ ล้านอัลบั้มทั่วโลก และนี่ก็เป็นเพียงประวัติ Red Hot Chili Peppers เพียงบางส่วนเท่านั้น ถ้าข้อมูลไม่ครบหรือคลาดเคลื่อนประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ